สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ทักทายกันยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาในหน้าตาแบบสดสดค่ะ พอดีว่าตื่นแล้วก็ไปล้างหน้าล้างตาเนาะค่ะเนาะก็เลยมานึกได้เนาะค่ะพี่มีพี่ๆเพิ่นเนาะค่ะ เคยถามตีมาเนาะค่ะเนาะเอ่อเพิ่นเห็นหน้าตีแบบว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายว่าซั่นว่า ก็เลยถามตีมาว่าตีเฮ็ดอิหยังมาสินะคะ ไปตีใส่ครีมอิหยังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังเอ่อหน้าตามันคือแบบว่าบ่มีบ่มีสิวบ่มันบ่มีแบบว่าแผลเป็นหลายคือเมื่อก่อนนะคะ แต่มันก็มีอยู่เนาะค่ะก็มีเนี่ยค่ะ มันก็มีรอยเอ่อรูปรอยสิวนะคะแต่สำหรับตอนนี้ตีก็สิเป็นช่วงที่ว่าจะเป็นประจำเดือนเนาะค่ะเนาะก็สิมีสิวขึ้นมาเม็ดสองเม็ดแล้วก็จะหายไปเนาะค่ะเนาะก็คือย้อนไปสมัยตะกี้เนาะค่ะ ตอนมีช่วงหนึ่งเนาะค่ะที่ตีเป็นเอ่อเป็นไทรอยด์เนาะพอตอนนั้นน่ะค่ะตีหลังจากตีคลอดอะมันดุดน้อยเนาะค่ะแล้วทีนี้ตีอันเป็นสิวเนาะค่ะทั้งหลังทั้งหน้าเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วสิวเป็นสิวฮอร์โมนเนาะจ้ะเนาะตีก็เลยบ่รู้ว่าอ่าจะเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะสิใช้ครีมหยังใช้อิหยังก็บ่หายเนาะจนตัดสินใจไปหาหมออยู่อยู่เอ่อในเมืองเนาะค่ะเป็นคลินิกสำหรับผิวเอ่อพวกเอ่อผิวพรรณจั่งซี้เนาะก็ไปปรึกษาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกตีว่าให้ตีน่ะไปตรวจเลือดก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีโรคอย่างอื่นเนาะค่ะเอ่อก็จะได้รักษาเนาะค่ะเนาะรักษาสิวเนาะค่ะบัดนี้ทีนี้ตีไปตรวจเลือดผลเลือดออกมาเนาะค่ะว่าตีเป็นไทรอยด์เนาะจ้ะเนาะก็เลยส่งเลือดเอ๊ยเลยส่งผลตรวจไปให้เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเราเป็นไทรอยด์นะคะเราก็จะบ่สามารถรักษาสิวได้เนาะค่ะจนกว่าเราจะรักเราจะกินยาไทรอยด์แล้วก็ได้หยุดการหยุดยาไปแล้วเนาะค่ะถึงจะสามารถกลับมารักษาสิวรักษาหลุมสิวได้เนาะนะคะก็พอหลังจากที่ตีกินยาไทรอยด์มาสามปีเนาะค่ะแล้วทีนี้สิวตีมันก็คือมันหายไปเองของมันก็คือสิเกี่ยวกับฮอร์โมนเราผิดปกตินั่นล่ะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะแล้วทุกมื้อนี้ตียังบ่ได้กลับไปกินยาไทรอยด์อีกเลยนะคะเพราะตีหยุดมาก็สี่ห้าปีแล้วเนาะค่ะก็บ่ทันได้กลับไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ยังทิ่มรอยเอ่อเขาเรียกนะแผลปงแผลเป็นอยู่เนาะค่ะเนาะตีก็เอ่อใช้ครีมตีก็ใช้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าเอ่อมันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้แบบบ่ได้แบบว่าหายไปเลยจั่งซี้ค่ะเนาะแต่ว่าทุกมื้อนี้เนาะค่ะคือแบบว่าพี่เพิ่นถามมาหลายคนเนาะก็เลยจะมาเว้าสู่ฟังว่าตีใช้อิหยังเนาะค่ะคือมันบ่แม่นแค่รอยสิวแบบว่ามันจางลงนะแต่ว่าสิวเอ๊ยผิวเราน่ะค่ะมันก็สิเริ่มแบบว่าใสขึ้นเนาะนั่นล่ะค่ะเอ่อสำหรับครีมเนาะค่ะได้เน้นเนาะค่ะว่าเป็นครีมอิหยังเนาะค่ะเนาะก็เลยเอ่อพอดีว่าตีเห็นใช้ครีมตลาดทั่วไปล่ะจ้ะเนาะแต่ว่าตีจะใช้คู่กับอันนี้ค่ะ อันนี้เนาะค่ะตอนซื้อมาตอนแรกนั้นเอ่อไปเห็นอยู่ใน TikTok เนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าเออมันเป็นอีหยังสินะก็พอดีว่าตีเอามา เอามาอันนี้ค่ะเฮ็ด เหมือนมันจะเป็นจะช่วยในเรื่องแบบ เอ่อเขาเรียกนะไอ้ เลือดเนาะค่ะเลือดลมเฮาเนาะเนี่ยค่ะเพราะว่ายามเฮาเอ่อควรน่ะค่ะเฮ็ดจั่งซี้เนาะมันจะ เฮาจะรู้สึกว่า ผิวมันจะแดงเนาะแต่ว่ามันจะรู้จับเบิ่งนี่ค่ะมันจะรู้สึกว่า เอ่อ มันอุ่นๆนะคะเหมือนกับเลือดมัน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 ไหลเวียนได้ดีเนาะเดี๋ยวจะคั่วไปนะคะแล้วก็ ตรงคอนี่เราก็สิไล่ลงมาจั่งซี้เนาะแต่ว่าเราต้องทาครีมก่อนเด้อค่ะเอ่อตีจะใช้เป็นถ้าเป็นถ้าบ่ เมื่อก่อนนะคะตียังบ่ได้ใส่อันเซรั่มนะคะนี่เป็นเซรั่มที่ซื้อมาใหม่เนาะตีสั่งมานะคะ เอ่อเป็นเซรั่มนะคะ เกี่ยวกับไอ้แผลปงแผลเป็นอิหยังจั่งซี้เฮ็ดให้ผิวแบบว่ากระชับจั่งซี้นะคะรูขุมขนกระชับเนาะที่จริงใช้ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะว่าแต่เป็นเซรั่มที่เราชื่นชอบนะคะเนาะ แล้วก็บางมื้อตีก็สิใช้เซรั่มแล้วก็ เอาเซรั่มหยอดลงไปนะคะหยอดลงไปแล้วก็ลูดๆนะคะเนาะ แล้วก็บางมื้อนะคะมื้อใดอากาศมันแห้งแรงนะคะเนาะแล้วก็ผิวเรารู้สึกว่ามันแห้งจั่งซี้ค่ะ ตีก็จะใช้วาสลีนเนาะค่ะเนาะตอนนี้ตอนนี้แนะนำตอนก่อนนอนนะคะเนาะวาสลีนโปะหนาๆโปะแล้วก็ลูดนะคะลูดคือจั่งที่ตีบอกนะคะเพื่อให้ อันเฮ็ดให้ผิวมันอันกระชับเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เลือด หมุนเวียนได้ดีนะคะพวกคงพวกฝ้าเราเนี่ยค่ะ นะคะเนาะมันก็สิแลดูจางลงพวกกงพวกกระจั่งซี้นะคะเนาะเพราะว่าพวกนี้มันจะมาบางบางอัน บางเทื่อนะคะมันก็สิเป็นกับ เลือดเรานำนะคะพวกฝ้าเนาะตีก็จะคั่วไปค่ะ นั่นแหละค่ะ คั่วไป แต่ถ้ามีเวลาก็ตีก็เฮ็ดทุกมื้อค่ะก่อนจะนอนเนาะ แต่ว่ายามมื้อเช้าส่วนมากจะบ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่าตื่นเช้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลยแต่ส่วนมากจะเฮ็ดตอนนอนนะคะเนาะเนี่ยค่ะก็จะใส่วาสลีนนำแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าวเนาะแต่ว่าน้ำมันมะพร้าวตีอยู่ห้องเอ่อห้องน้ำเนาะค่ะตีบ่ได้เอาเข้ามานำนะคะน้ำมันมะพร้าวก็ใช้ดีคือกันค่ะเพื่อที่จะเราต้องหาหยังให้มันเป็นความลื่นๆก่อนนะคะก่อนที่เราจะคั่วเนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ให้มันเสียดสีกับผิวเกินไปเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เราก็สิเราสิรู้สึกว่าหน้าเรากระชับขึ้นนะ ตีตั้งแต่ตีเฮ็ดมาตีก็จะรู้สึกว่าหน้ามันกระชับมันมันมันอันนี้ขึ้นแล้วก็มันเริ่มแบบว่าผิวมันกระจ่างใสขึ้นนะคะเอ่อแต่ถามว่ามันเกี่ยวกับครีมบ่มันก็มีส่วนนะอันนี้แหละค่ะเนาะ เพราะว่าหยังติเพราะว่าเรามันได้เฮ็ดให้แบบว่าเลือดมันมันอันนี้นะคะหมุนเวียนเนาะแล้วก็ครีมนะคะตีก็ใช้เป็นครีมตลาดทั่วไปเลยค่ะเนาะอันนี้ตีพอดีว่า ครีมอันนี้ตีหมดเนาะค่ะตีครีมกระปุกที่ตีใส่มาก่อนมันหมดเนาะแล้วทีนี้ตีก็เลย ไปนะคะตลาดข้างล่างค่ะไปเห็นยี่ห้อหยังตีก็ซื้อมาว่ายี่ห้ออิหยังก็สร้างค่ะตีก็ซื้อมาเนาะ เจ้านี้ก็ใส่ดีค่ะ มันสิมันบ่มีกลิ่นนะคะมันเป็นสำหรับคนแพ้นะค่ะนี่ ครีมเนี่ยเป็นสำหรับคนที่แบบ ค่อนข้างจะแพ้ แพ้น้ำหอมแพ้หยังสิค่ะครีมครีมตัวนี้บ่มีน้ำหอมนะคะแต่ว่ามันก็สิให้ความชุ่มชื้น นะคะดีเนาะ นี่ค่ะ ใช้ความชุ่มชื้นดี ตีก็ใส่เนาะค่ะเนาะอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่ขาดไม่ได้คือตีจะใส่ครีมรองเอ้ยไม่ใช่ครีมรองพื้นอ่า ครีมกันแดดประจำเนาะค่ะเนาะครีมกันแดดที่จะใส่ว่าสิเป็น เอ่อ มื้อธรรมดาก็ตีก็ใส่นะคะครีมกันแดดเนาะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าครีมตัวนี้มันจะบ่เหนียวเนื้อหนานะคะมันจะทาแล้วมันก็จะชุ่มชื้นกับผิวนะคะนี่แหละค่ะคือตีใส่แค่นี้เนาะค่ะส่วนเซรั่มนะคะตีก็ใส่ของตลาดทั่วไปเนาะตีบ่ได้เป็นเน้นว่าเออต้องอีหยังสิค่ะคือบอกว่า เอ่อ เขาใส่เพื่อที่จะให้แบบว่าขึ้นแล้วก็เอ่อชะลอชะลอแบบว่าไอ้ริ้วรอยจังซี่นะคะเนาะ นั่นล่ะค่ะตีก็คู่กับการเอ่อคั่วหน้านะคะถามตีเขามาเนาะค่ะว่าปีนี้ตีได้เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะตีสิได้เก็บเห็ดให้เบิ่งบ่น้อนะคะก็เฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องเอาเท่าที่เฮาไหวเนาะงานคือกันค่ะแต่ว่าจั่งใดตีก็เตรียมเอางาน
แล้วก็พี่น้อง
เอ่อซะก่อนจั่งซี้นะคะเพราะว่างานมันก็คือแบบว่าเอ่อ เขาเรียกว่าไงนะเอ่อ คือเขาได้งานตรงนี้มานะคะตีก็บ่อยากจะถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะตีก็อยากจะเฮ็ด เอ่อต่อจั่งซี้ค่ะตีก็บ่อยากจะปฏิเสธงานนะคะเนาะเวลาเพิ่นส่งข้อความหาหรือโทรหาจั่งซี้ว่าเออเธอไปเฮ็ดงานให้ฉันได้บ่จั่งซี้ค่ะบางเทื่อตีก็อยาก อยากจะรับงานก่อนเนาะค่ะส่วนเรื่องขึ้นเขาเก็บเห็ดเก็บผลไม้จั่งซี้ค่ะเราก็เฮ็ดหลังจากเลิกงานก็ได้เนาะค่ะแต่มื้อใดบ่เมื่อยแรงเนาะค่ะมื้อใดเมื่อยแรงก็บ่ได้ไปเนาะค่ะอาจจะขึ้นแค่หลังบ้านนะคะแล้วก็เฮ็ดคลิป แถวบ้านน่ะค่ะค่ะปีนี้ตีก็วางแผนไว้ประมาณนี้นะคะคร่าวๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตีบ่ได้รู้แบบว่ารายละเอียด
เนาะค่ะเพราะ
เอ่อหลังจากนี้เนาะเพราะว่าพ่อใหญ่สิกลับไปเฮ็ดงานแล้วก็ตีก็บ่รู้ว่าตีต้องต้องเอ่อ เฮ็ดงานช่วงใดนำเพราะว่าคืองานของตีมันมันบ่แน่นอนนะคะมันเป็นแบบว่าช่วงแบบว่าเอ่อคนเขาเจ้าขาดเขาหยังจั่งซี้นะเขาก็เอิ้นเราไปจั่งซี้แล้วก็ตีก็ต้องเลือกอีกว่าตีจะเข้างานจักโมงเพราะว่าตีถ้าให้เข้างานเช้าเกินตีก็บ่สามารถสิเฮ็ดได้เพราะว่าตีมีลูกนะคะตีต้อง เอ่อเตรียมตัวเตรียมของให้ลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะแล้วกลับมาก็ต้อง นะคะมารับลูกกลับบ้านนะคะเนาะตีต้องหา งานที่มันเหมาะกับเราเนาะค่ะก็ต้องไปคุยกับหัวหน้าอีกรอบหนึ่งว่าเออเราเราลงงานช่วงนี้ช่วงนี้ได้บ่จั่งซี้มันมีมันมีตรงใดที่เราสามารถไปเฮ็ดได้บ่จั่งซี้ถ้าเกิดว่าบ่มีเราก็เฮ็ดงาน เฮ็ดคลิปเราไปธรรมดาเนาะค่ะเนาะก็นั่นล่ะค่ะก็ ยังจะเฮ็ดปกติเนาะค่ะแค่ช่วงนี้มันบ่มีคลิปบ่มีหยังก็ก็ บ่ค่อยได้ลงแค่นั้นเองเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ตีจะขอตัวลาไปก่อนนะคะพอดีแม่โทรมานะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจและก็คอยติดตามข่าวข่าวตีมาโดยตลอดค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย